สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับบัญชีโฆษณานะครับ เงินที่เติมเข้าไปในบัญชีโฆษณา Facebook การชำระเงิน หรือเติมผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนั้นสามารถขอคืนได้ไหมไม่ได้นะครับสำหรับใครที่โดนบล็อก โดนปิดบัญชี ต้องยื่นเรื่องอุทธรณ์หรือแก้ติดแดง ขอสิทธิ์บัญชีเขียวกลับคืนมานะครับ แต่ถ้าแก้ไม่ผ่านเงินที่เติมเข้าไป บอกเลยว่าจบข่าวครับ การใช้วิธีการเติมเงินแบบนี้ จริงๆแล้วต้องการแค่วอร์มบัญชีโฆษณาให้ Facebook เขาเชื่อถือ ไม่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มบัตรเดบิตเครดิตใดๆทั้งสิ้นครับ เพื่อสมัครบัญชีธุรกิจครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กดสลับบัญชีที่ลูกศร ลูกศรเล็กๆฝั่งซ้ายมือบริเวณชื่อบัญชีครับ เมื่อกดสามารถกดสลับกดสลับไปที่บัญชีธุรกิจ มีคลิปมาฝากในช่วงท้ายนะ เกี่ยวกับการสร้างบัญชีธุรกิจครับ วัตถุประสงค์ในการเติมเงินยิงแอดผ่านบัญชีโฆษณาส่วนตัวเพื่อทำให้มันแข็งแรงเฉยๆนะครับ เพื่อก้าวไปสู่การสร้างบัญชีธุรกิจ แล้ววางแผนการเติมเงินยังไง ยิงโฆษณาแคมเปญอะไร ผมแนะนำใช้การมีส่วนร่วมครับ หรือการเพิ่มผู้คนถูกใจเพจก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการวอร์มบัญชีโฆษณา แนะนำเติมครั้งละ หนึ่งร้อย บาท หรือ ห้าสิบ บาทก็ได้นะครับ แค่วอร์มบัญชีโฆษณาเฉยๆ ไม่ได้หวังผลอะไรก็เติม ห้าสิบ บาท ยิงโฆษณาขั้นต่ำวันละ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆ ให้ Facebook คุ้นชินกับบัญชีโฆษณาของเรา แต่ถ้าใครหวังผล ก็เติม หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นต้นไปนะ ในหัวข้อการชำระเงินกดเข้าไป กดตั้งค่าการชำระเงินสร้างเพิ่มวิธีการชำระเงิน หัวข้อที่เกี่ยวข้องก็ลองกดเข้าไปแล้วเลือก อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ครับ นี่คือบัญชีใหม่ๆ คุณจะสามารถเลือกได้ แต่ถ้าคุณเพิ่มบัตรเดบิตขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็จะไม่สามารถกลับมาใช้อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งได้ นี่คือบัญชีโฆษณาส่วนตัวนะครับ ก็มีบิลเรียกเก็บเงินไปที่แอป คุณก็กดจ่ายเงินก็เข้ามาที่ Facebook ดังนั้นเติมไปเท่าไหร่คุณต้องคุณต้องระมัดระวังนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ หรือถ้าคุณมีหลายบัญชีคุณคิดอยากจะวอร์มบัญชีไม่หวังผลอะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็เติมวันละ ห้าสิบ บาท ขยันเติมนิดนึงครับ มันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย เข้ามาเติมเข้ามาวอร์มบัญชีโฆษณา ถึงสองสัปดาห์แล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะยิงยิงกระปิดกระปอยเฉลี่ยแค่วันละ ห้าสิบ บาท คุณก็สามารถที่จะไปล็อกอินในคอมพิวเตอร์ ไปเพิ่มบัตรเดบิตในตัวจัดการธุรกิจนะครับ ในส่วนบัญชีโฆษณาถ้าวอร์มให้มันแข็งแรงแล้ว Facebook เขาก็เชื่อใจเราแล้ว เราก็ไปยิงในบัญชีธุรกิจ เนื่องจากบัญชีใหม่ๆ Facebook เขาไม่เชื่อใจเลย คุณสร้างแคมเปญขึ้นมาสักพักติดแดงละ Facebook เขาคุ้นชินกับเราว่าเออไม่ไม่ละเมิดมาตรฐาน โพสต์มีหลักการธุรกิจที่ตรงตามหลักเกณฑ์ของ Facebook ครับ เราก็ต้องดูพฤติกรรมของเรานะครับ ดังนั้นการวอร์มบัญชีโฆษณาคือ แสดงให้ Facebook รู้ว่าเราเราของจริงนะ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อทำให้ระบบเขาเสียหายอะไรประมาณนี้นะครับ คำจำกัดความของคำว่าวอร์มบัญชีโฆษณาครับ จะเติมเงินวันละ สามร้อย หรือ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท นั่นคือความเสี่ยงของคุณนะครับ ถ้าคุณติดแดงแล้วแก้ไม่ผ่านเงินคุณจะสูญเปล่าทันทีนะ หลายคนก็ยิงผ่าน บัญชีโฆษณาธรรมดา ไม่ไม่ได้สร้างบัญชีธุรกิจ แต่ถ้าเป็นโฆษณาพิเศษ ชวนคนทำงานออนไลน์เปิด partner หรือเงินกู้ไฟแนนซ์ ขายบ้าน เรียกว่าเป็นโฆษณาพิเศษ คุณต้องยืนยันตัวตนนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าข่ายโฆษณาพิเศษ ไม่จำเป็นต้องยืนยันตัวตน ก็บัญชีฟิล์มฟิล์มนี่ก็เป็นบัญชีขาวนะครับ ไม่ไม่เคยยืนยันตัวตนใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นบัญชีการ์ตูนตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ครับ ผมทำเป็นการทดสอบเฉยๆว่าจะโดนบล็อกหรือไม่นะครับ สมัยก่อนไม่โดนแต่เดี๋ยวนี้โดนแน่นอนครับ ในคลิปนี้ก็แสดงทัศนะเกี่ยวกับบัญชีโฆษณาการเติมเงินอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง สรุปว่าไม่ได้คืนนะครับ ไม่ต้องหาวิธีใดๆ แค่เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการยิงแอดให้สอดคล้องกับ Facebook ก็เท่านั้นครับ พลาดแล้วก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ